สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วส934ประจำวันที่ 12 มกราคม 2568 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สายงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีครับวันนี้ครับมาติดตามบรรยากาศของการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ของสายงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสายงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เริ่มต้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพันเอกอนุวัฒน์เหลืองวิไลรองผู้ว่าการสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับเป็นผู้แทนผู้ว่าการสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามอบของขวัญวันเด็กและอุปกรณ์กีฬาเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ครับณโรงเรียนวัดหนองเค็กศักดิ์สินบุญลือลาดอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคุ้ลำพันธ์อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีครับ ในส่วนของผู้กำหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นประธานในพิธีงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 และกล่าวเปิดงานรวมทั้งมอบทุนการศึกษาแจกของรางวัลจัดเลี้ยงอาหารเพื่อสร้างความสุขให้กับเด็กๆครับณโรงเรียนบ้านอู่ล่องและโรงเรียนตชดบ้านปิล็อกที่ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ ในส่วนของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จากกำลังพลของหน่วยร่วมกับอบต.แซออำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ครับในการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ณ อบต.แซอตำบลแซออำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วในส่วนของผู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้นำกำลังพลของหน่วยจากกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ครับโดยมีการจัดเทศกาลนะครับแนะนำให้ความรู้กิจกรรมแสดงยานพาหนะและเครื่องจักรกลนะครับมีกิจกรรมในการขี่ม้าและบ้านลมมีการมอบเงินและของรางวัลอาหารเครื่องดื่มให้กับน้องๆเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมครับและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดนหนองจันทร์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับมาต่อที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยคุกหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับร่วมกับสุทธิการในพื้นที่ของอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดจากกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ภายใต้คำขวัญทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองครับณเทศบาลตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ มาต่อที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยคุบหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับพร้อมด้วยกำลังพลของหน่วยร่วมจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 นะครับโดยเป็นการจัดร่วมกับหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ของอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีครับณโรงเรียนบ้านหินโงนอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีครับ มาต่อที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยทุกหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยกำลังพลของหน่วยร่วมกับโรงเรียนบ้านป่าลาวผู้นำชุมชนและผู้ปกครองนักเรียนนะครับในการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ณ โรงเรียนบ้านป่าเหลาอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ปิดท้ายที่สถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมส่งมอบความสุขให้กับน้องๆเด็กพิเศษเพื่อให้นักเรียนพิเศษได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมและมอบของขวัญเนื่องในวันขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ครับณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานีอำเภอเมืองอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานีครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นบรรยากาศของกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการสวัสดีครับ